หน่วยงานอวกาศของสหรัฐหรือ นาซา ก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส จะทำงานต่อไปจนถึงแค่ปี สองพันสามสิบ หรือ แปด ปีข้างหน้าเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีทาง นาซา ก็จะควบคุมทิศทางให้สถานีนี้ตกลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณ Point Nemo ที่รู้กันว่าเป็นจุดที่ไกลที่สุดจากแผ่นดินใหญ่ของโลกนะครับ บางทีก็เรียกว่าสุสานยานอวกาศ เพราะว่าดาวเทียมเก่าๆจำนวนมาก รวมไปถึงซากยานอย่างสปุตนิกก็ตกอยู่บริเวณนั้นเช่นกัน และนาซาก็กล่าวด้วยนะครับว่าในอนาคตกิจกรรมอวกาศระยะใกล้โลกอย่างเช่นที่สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ลำนี้อยู่ตอนนี้ก็จะใช้บริษัทเอกชนดำเนินการเชิงพาณิชย์แทน ทีนี้ก็พูดถึงเวทีก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วครับ อีก แปดถึงเก้า ปีข้างหน้า เอกชนที่สนใจในธุรกิจอวกาศแม้กระทั่งประเทศไทยก็อาจจะพัฒนาจนสามารถปล่อยจรวดขึ้นไปตรงนั้นด้วยบ้างก็ได้นะครับ